ดูนอกเรื่องหน่อยนะครับเหรียญ10บาทปี2553นะครับพอดี ผมได้มานะครับซื้อของแล้วก็ได้รับตังทอนมาเป็นเหรียญ10ปีนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญ10ที่ติดทำเนียบเหรียญหายากนะครับชุดซีรีส์7นะครับเหรียญ10 7ซีรีส์นะครับที่หายากนะครับก็จะมีปี31นะครับ34 41 42 43 44แล้วก็53นะครับถือได้ว่าเป็นตระกูลชุดเหรียญ10ซีรีส์7นะครับ7ชุด7ปีที่หายากนะครับเหรียญ10บาทปี2553นะครับปัจจุบันก็63ปี63ก็10ปีพอดีนะครับพอดีว่าผมได้มานะครับ เป็นเหรียญ10ที่ผลิตน้อยนะครับผลิตจำนวนการผลิตก็เขาบอกว่า 1,900,000 กว่าเหรียญนะครับ11953นะครับ1,953,000 เหรียญถือได้ว่าไม่ถึง2ล้านเหรียญนะครับก็ถือได้ว่าหายากนะครับพอดีผมได้มาปี53ไม่ค่อยเจอนะครับ เป็นเหรียญ10ที่เข้าใจว่า ตระกูลปี50ถึง59เนี่ยตระกูลเลข5นะครับปีนี้แพงสุดนะครับหายากสุดไม่ได้ว่าแพงจ๋านะครับเพียงแต่ว่าน่าเก็บสะสมสุดแต่ก่อนก็ เคยขึ้นไป12บาท15บาทนะครับแล้วก็เคยขึ้นไปแบบพีคๆก็เหรียญละ100นะครับแต่ปัจจุบันก็ลงมาแล้วนะครับลงมาเยอะมากนะครับก็อยู่ราวๆนะครับ10บาท12บาทเหมือนเดิมนะครับ12ถึง15บาทแล้วแต่ความชอบนะครับแต่แผงเหรียญนะครับผมเพิ่งรู้นะครับแผงเหรียญคือเซ็ตชุดของเหรียญ10ปี2553ชุดเหรียญปีนี้นะครับตั้งแต่เหรียญ1สลึง5สลึง10สลึง10สตางค์นะครับแล้วก็25สตางค์50สตางค์1บาท5บาท10บาทปีขานนะครับเป็นปีเสือชุดเหรียญปีนี้นะครับในตระกูลปี50ถึง59นี่แพงสุดนะครับผมเพิ่งรู้นะ ชุดที่เป็นแผงเหรียญเลยถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่าแผงเหรียญปี53นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ ผมชอบนะครับนับเองครับนับตามความสำคัญนะครับก็คือเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับหนึ่งในมหาราชที่อยู่ในดวงใจของชาวประชาคนไทยนะครับ พระองค์ทรง บรมราชาภิเษกนะครับปี 2493 นะครับแล้วก็นับมาถึงปีนี้นะครับ 2553 ก็ครบ 60 ปีบรมราชาภิเษกพอดีนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับส่วนเหรียญกระสาบที่ระลึกไม่ได้ผลิตนะครับที่เป็นแบบรำลึก 60 ปีบรมราชาภิเษกอะไรเงี้ยครับไม่มีนะครับแต่ปีนี้ถือว่าเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผมนับความสำคัญเองนะครับ 60 ปีแห่งการบรมราชาภิเษกของในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 นะครับ หนึ่งในมหาราชสุดยิ่งใหญ่นะครับอยู่ในใจของชาวประชานะครับอยู่ในใจของประเทศไทยนะครับนี่เหรียญ10 บาทปี53ปัจจุบันก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับเนี่ยผมเพิ่งซื้อของครับแล้วก็ได้มาไม่กล้าแกะเลย ได้มาเห็นว่าเหรียญค่อนข้างสวยนะครับก็เอามาใส่ถุง แล้วก็ดูก็เห็นว่าเป็นเหรียญ10ในชุด1ใน7เหรียญ10ซีรีส์นะครับที่ติดอันดับเหรียญหายากนะครับที่บอกไปปี2531นะครับปี 34 ปี 2541 นะครับ ปี 2542 ปี 2543 ปี 2544 แล้วก็ปี 2553 นะครับ เป็นปีขานด้วยปีเสือนะครับ เป็นปีที่ถือได้ว่าเป็นมงคลนะครับ ตามฤกษ์นักษัตริย์ก็แล้วแต่ปีเกิดนักษัตริย์ของใครนะครับ แต่ว่าผมก็ชอบนะปีขานปีเสือเป็นปีที่เป็นมงคลนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นแกะพิมพ์ใหม่ด้วยนะครับ ตั้งแต่ปี 51 เป็นต้นมานะครับ ก็จะเป็นพระพักตร์แบบนี้นะครับ พอดีได้มานะครับ ก็ขอนอกเรื่องหน่อย ขอเอามาเล่าหน่อย พอดีว่าชอบด้วยนะครับ ครบ 60 ปีนะครับ แห่งการบรมราชาภิเษกในปีพุทธศักราช 2553 นะครับ ติด1ใน7ซีรีส์เหรียญ10 เหรียญ5ก็ติดด้วยนะครับ ใช่เหรียญ5ปีนี้นะครับ ก็ติด1ในเหรียญ5ซีรีส์ที่หายากนะครับ น่าสะสมนะครับ ไม่แพงนะครับ เป็นปี 53 แต่ว่าราคาไม่ได้แพง ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้อะไรนะครับ แค่มีช่วงบางช่วงนะครับ ที่ว่าเคยขึ้นไปนะ แต่ปัจจุบันก็ลงมานะครับ อย่างที่บอก แต่ก็เก็บเป็นขวัญถุงนะครับ เงินขวัญถุง หรือว่าเงินเขาเรียกว่าเงินกระเป๋าตามเก็บตามราศีอย่างเงี้ยครับ ผมก็ชอบนะครับ ก็เลยเก็บไว้ด้านหลังเป็นพระปรางนะครับ วัดอรุณนะครับ หนึ่งในสัญลักษณ์กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆเจอก็เก็บได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่คนชอบปีไหนนะครับ พอดีผมได้มาก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ